เธอเดินไปเดินมาเธอไม่กลับบ้านเหรอ ไปเที่ยวเหรอ
ค่ะ เกล หนูจะไปไหนต่อ จับไว้ จับไว้
เนี่ยน้องตัวนี้ยังไม่ได้เลย เอาไปนี่
น้องเกลขยับมาให้คนอื่นเขาเข้าด้วย
น้องหิวอ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วพอค่ะ หมดแล้วพอ
เท่าไหร่จ่ายแล้วเหรอ
ยังเพิ่มอีก100เพิ่มอีก100โอเค
200เหรอ
ฮะเพิ่มอีก ใครตั้งให้ ใครตั้งชื่อนี้ให้ น้องเดล น้องเกลเดลหรือเปล่า หนูชื่อน้องเกลเดล อันนี้น้องไกไดเหรอ น้องไกไดน้องเกลเดล
เจียวเดียวกับกระได กูดุยไหมไม่มีเหรอกูดุยนะ เอาอะไรอ่ะ มันนอนไม่ได้ ไม่มี ไม่หมดใจมันก็ อุ้ยฉี่เลยนะ ฉี่ มันไม่มีที่ฉี่เลย สร้างบ้านอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม สร้างบ้านอีกแล้วเนี่ยสร้างบ้าน
ถ่ายวิดีโอ
ชูชีไปไหนอ่ะ
บ๊ายบายด้วย
ไปลูกไปไป